ท่านนักกอล์ฟครับ จับ grip เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ใครยังจับ grip ไม่ถูก หรือมีคำถามดูคลิปนี้ ท่านนักกอล์ฟครับมีคนส่งวงสวิงเข้ามาให้ผมดูนะครับ ขอบคุณมากเลยทำให้ผมรู้ว่า ผมควรจะทำคลิปสอนแบบไหนเพื่อให้เป็นประโยชน์กับนักกอล์ฟท่านอื่นด้วยนะครับ ก็หนึ่งในคลิปวิดีโอที่ผมเห็นเนี่ยเป็นเรื่อง grip นะ เป็นเรื่อง grip ว่า grip หลุด นะฮะหรือว่าการจับ grip ไม่ถูกต้องนะฮะอันดับแรก เรื่อง grip strong grip weak ผมว่าค่อนข้างเข้าใจแล้วไม่ได้ยากมาก อันนี้คือ grip strong ถูกไหมโลโก้ถุงมือชี้ไปด้านหน้า grip weak คือค่อนข้างลักษณะนี้คือเห็นปุ่มมือน้อย นะฮะแทบจะไม่เห็นโลโก้ นะฮะแบบนี้คือ strong neutral คืออยู่ทุ่งประมาณกลางๆ นะครับก็คือถ้ามองจากสายตาผมเนี่ยมองลงไปด้านบนเนี่ยก็จะเห็นปุ่มมือประมาณ 2 ปุ่มถึง 2 ปุ่มครึ่ง ถือว่าค่อนข้าง neutral นะแต่ถ้าใครแบบโหเห็น 3 ปุ่ม ซึ่งมีนักกอล์ฟท่านหนึ่งส่งมาก็ค่อนข้าง strong นะ แต่ว่า ก็ไม่ได้ผิดนะฮะเราแค่จะต้องรู้เองว่าเฮ้ย grip strong เนี่ยข้อมือจะ active ได้ง่าย หน้าไม้จะปิดได้เร็ว ลูกจะเข้าซ้ายได้ง่าย นะครับอย่างโปรจีน โปรเมียวปาจารีอะไรเงี้ย grip ก็ strong โปรจูเนียที่ดาภาเงี้ย grip ก็ strong นะก็เป็นนักกอล์ฟระดับ LPGA Tour ระดับโลก หรือนักกอล์ฟpga Tour อย่างแซคจอห์นสันก็ grip strong เหมือนกันก็ตีได้ นะครับก็ สิ่งที่สำคัญไปกว่า grip strong หรือ grip weak คือตำแหน่งของนิ้วมือที่ลงไปจับที่ไม้กอล์ฟนะฮะคือโดยมากเนี่ยผมจะเห็นนักกอล์ฟเนี่ย จับ grip เนี่ยอยู่ที่ค่อนข้างในฝ่ามือ อยู่ที่ค่อนข้างในฝ่ามือ นะฮะลักษณะนี้ไม่ได้อยู่ในนิ้วมือ การจับ grip ไม่อยู่ในฝ่ามือเนี่ยแล้วกำลงไปเนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสที่จะ grip หลุดมือได้ง่ายมากใน วงสวิงของเรา นะฮะเพราะว่านิ้วเรามันไม่ได้ล็อกเอาไว้เนี่ยมันไม่ได้ล็อกไว้ลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยมือซ้ายสำคัญมากนะครับในการจับ grip สำหรับคนที่ตีมือขวานะ ก็ผมอยากจะให้เอามือเนี่ยมาทาบอย่างนี้ก่อน คุณสังเกตดูนะผมไม่ได้เอานิ้วมือเข้ามาตรงๆนะเข้ามาตรงๆแบบนี้ มือผมเนี่ยมัน มีการเอียงเข้ามาถูกไหมมันเหมือนเราแบลักษณะเนี้ยนะฮะมันต้องมีการมันมีไม้เนี่ยจะเข้ามาเฉียงเฉียงในมือผม ลักษณะนี้ไม่ได้เข้ามาตรงๆ มือผมไม่ได้เข้ามาตรงๆแล้วจับอย่างนี้ ไม้ผมเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเฉียง แล้วอยู่ในนิ้วมากกว่าพูดง่ายๆมันจะเฉียงระหว่างเนี่ยระหว่างโคนนิ้วก้อยเนี่ยไปจนถึงกลางนิ้วกลางนิ้วกลาง โคนนิ้วก้อยจนถึงกลางนิ้วกลาง อย่าให้มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่โคนนิ้วก้อยไปจนถึงโคนนิ้วกลาง แบบนี้ไม่ใช่นะมันต้องเฉียงเฉียงมาลักษณะนี้เราค่อยกำลงไป พอกำลงไปลักษณะนี้จะรู้สึกเลยว่าโอเค ไม้มันค่อนข้างกระชับ แล้วพยายามใช้ 3 นิ้วล่างเนี่ยล็อกให้อยู่ นะ3นิ้วล่างเนี่ยล็อกให้อยู่ แล้วก็ส่วนตัวผมจะชอบจับ short thumb นะหรือว่านิ้วโป้งค่อนข้างสั้น ถ้าบางคนเนี่ยจับนิ้วโป้งค่อนข้างยาวก็ได้นะฮะแต่ว่าจะทำให้ข้อมือเรา active น้อย นักกอล์ฟเอเชียเราเนี่ยเป็น นักกอล์ฟที่ตัวเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยจับ short thumb เนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันข้อมือมันทำงานได้ดีกว่านะครับ อันนี้คือ เรื่อง grip ที่ผมเห็นว่านักกอล์ฟที่ท่านที่ส่งวิดีโอมาเนี่ย มีปัญหา grip หลุดมือนะครับ ก็เลยอยากจะให้เน้นนิดนึงว่าเฮ้ยให้ grip มาอยู่ในร่องนิ้วนะฮะนิ้วก้อยโคนนิ้วก้อยไปจนถึงกลางนิ้วกลางแล้วค่อยกำ แล้วมันจะล็อกอยู่ นะเรื่องที่ 2 ที่อยากจะพูดก็คือตำแหน่ง position ตอน top swing นะ position ตอน top swing ของข้อมือซ้าย เราสังเกตว่าข้อมือซ้ายเนี่ยเวลาขึ้นมา top swing เนี่ยมันจะมีมุม เนี่ยมุมที่เป็นเส้น นะฮะมันอาจจะเป็นเส้นตรง มันอาจจะเป็นลักษณะนี้เขาเรียกว่า bowl หรือลักษณะนี้เขาเรียกว่า cup ซึ่งมันจะส่งผลกับตอนเข้า impact ถูกไหมฮะ ถ้าเราโบข้อมือเนี่ยลองดูนะ หน้าไม้จะแหงนขึ้นฟ้า พอลงมานะ หน้าไม้จะคว่ำปิด หน้าไม้จะคว่ำปิดไปทางด้านซ้าย นะครับ แต่ถ้าโอเค เป็นเส้นตรง ข้อมือซ้ายเป็นเส้นตรงกับแขน ลงมา ไม้ก็ค่อนข้างจะ square แต่ถ้าเป็นลักษณะ cup ลักษณะนี้ หน้าไม้หัวเหล็กจะทิ้งลงด้านบนลงมา หน้าไม้ก็พร้อมที่จะเปิดออกไปขวานะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้คุณสังเกตไหมจอห์นราม ดัสตินจอห์นสันข้อมือขึ้นมา ค่อนข้างโบหมดเลยแม้กระทั่งคอรินมอริคาวาข้อมือก็ขึ้นมาโบ ลักษณะนี้หน้าไม้ปิด แล้วทำไมเขาถึงตีไม่เข้าซ้าย นะฮะเพราะว่าเขาใช้สะโพกอย่างที่บอก เขาใช้สะโพกเข้ามาช่วยทำให้ ไม้เนี่ยเข้ามา square ได้แล้วมือนำหน้าลูกเยอะด้วยนะครับ เหมือนในคลิปที่ผมทำเรื่อง new down swing ไปนะฮะเพราะเราต้องการให้มุมลงมา shallow และหน้าไม้คว่ำปิด นะเพราะฉะนั้นเวลาเช็คอันดับที่ 1 คุณเช็ค grip คุณก่อนว่าเฮ้ย grip อยู่ใน โอเคอยู่ในนิ้วมือนะ แล้วก็เอียงมือเข้ามานะ อยู่โคนนิ้วก้อยไปถึงกลางนิ้วชี้กำ อันดับที่ 2 ลองถ่ายวิดีโอส่งมา ปุ๊บตำแหน่ง position ของมือเป็นไง นะฮะ อยู่ตรงไหน นะฮะโบไหม cup ไหม นะหรือว่า neutral นะแล้วลองดู ว่าคุณตีบอลเป็นยังไง ถ้าคุณอยากตีออกซ้าย อาจจะพยายามโบนิดนึงก็ได้นะฮะ ซึ่งส่วนตัวผมชอบ ตอนนี้พยายามฝึกโบอยู่นะครับเพราะว่าพยายามทำให้ได้แบบดัสตินจอห์นสันจอห์นรามพยายามใช้สะโพก บังคับตัวเองให้ใช้สะโพกเยอะขึ้น ถ้าลูกไหนเข้าซ้าย ลูกเมื่อสักครู่นี้สังเกตเลยว่าเข้าซ้ายเนี่ยก็แปลว่า เราจะเปิดสะโพกไม่พอ ก็พยายาม หา feedback ให้มากขึ้น จับ grip ปั๊บ เนี่ยเข้าบอล solid มากเลยเวลาโบนะฮะผมจะแนะนำให้เป็นข้อมือที่โบหรือว่าเป็น neutral มากกว่าจะไม่ค่อยแนะนำ cup นะฮะซึ่งบังเอิญนักกอล์ฟที่ส่งมาเนี่ยข้อมือเขาเป็นลักษณะ cup นะฮะไม่ได้ bow bow หรือภาษาไทยเรียกว่างุ้มแล้วกันงุ้มข้อมือ หน้าไม้เนี่ยจะแหงนขึ้นฟ้าเลย พอลงมาคุณสังเกตดู ไม้จะนำหน้าเยอะมากนะผมชอบมาก พอไม้นำหน้าเยอะแล้วเรามามุมที่ shallow เนี่ย spin จะลดลง นะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะก็เป็น basic เกี่ยวกับเรื่อง grip นะฮะทั้งตอน ที่เราไม่ได้ movement กับตอนที่เรา move ก็ลองไปเช็คดูอันดับแรก grip ของคุณเป็นแบบไหนนะฮะอยู่ในนิ้วมือหรือเปล่า หรือว่าเป็น weak strong ขนาดไหนนะครับแล้วก็อันดับที่ 2 เช็ค position ตอน top swing ว่า ข้อมือซ้าย มุมข้อมือซ้ายเป็นแบบไหน เป็น neutral เป็น bowl หรือเป็น cup effect กับตอนลงมาหาลูกตอน down swing นั่นเอง นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะ ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์ด้วย แล้วก็ใครมีคำถามทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ